นครน่านเมืองงามงามประเทืองงามพร้อมรุ่งเรืองเมืองคนงามนครน่านเมืองดีมีคนงามใจงามสดใส ต่างมุ่งยึดธงศาสดาและศาสนาธรรมประจำใจคุณความดีกระทำไว้กันทั่วทุกคน นครน่านเมืองงามงามประเทืองงามพร้อมรุ่งเรืองเมืองคนงามนครน่านเมืองดีมีคนงามใจงามสดใส ต่างมุ่งยึดธงศาสดาและศาสนาธรรมประจำใจคุณความดีกระทำไว้กันทั่วทุกคน
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน FM 94.75 เมกะเฮิรตซ์ร่วมกับสถานีวิทยุ R Radio 102 เมกะเฮิรตซ์และสถานีวิทยุสหกรณ์การเกษตรอำเภอเมืองน่าน 90.75 เมกะเฮิรตซ์ขอเชิญรับฟังรายการ ที่นี่เมืองน่าน มุมมองท้องถิ่น ทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา ดำเนินรายการโดยดีเจปุ้ย อภิญญาเดชาติวงศ์ ณ อยุธยา
อยู่อย่างสุขสันต์กันทุกคนใต้ร่มโพธิ์ทองไทย เพียงเดิมนาประชาแดงขอจงบันดาลให้น่านปลอดภัย เราไทยร่วมใจ
สวัสดีครับท่านพ่อพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่เมืองน่านมุมมองท้องถิ่น ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย คลื่น 94.75 เมกะเฮิรตซ์และท่านที่พอทางเคเบิลทีวี รวมถึงท่านที่ใจ อินเทอร์เน็ตนะครับเปิดพอทางเว็บไซต์ พอเรื่องราวของเมืองน่าน หับหู้เรื่องราวของเมืองน่านที่ผ่านออกอากาศถึงภาพถึงเสียงไปให้ท่านพอทั่วประเทศ และสำหรับพี่น้องที่อยู่ในเขต จังหวัดน่านและก็ใกล้เคียงที่รับสัญญาณของ 94.75 เมกะเฮิรตซ์ได้ก็รับฟังข่าวร่วมกัน 8 โมงถึง 9 โมงโดยประมาณครับ วันนี้ป้ากันวันจันทร์ที่ 8 สิงหาคม 2554 ก็ยังเฝ้าระวังกันอยู่ มีโอกาสได้ติดตามข่าวสารโดยเฉพาะตะวานี้นะครับ ช่วง เรื่องของน้ำป่าไหลหลากในเขตอำเภอท่าวังผา ปีกระจนที่โทรหาผมแล้วก็ก่อนหน้านั้นมีปีน้องนะครับในเขต ตำบลริม บ่ว่าจะเป็นบ้าน เจียงแลบ้านนาเตาครับ แล้วก็บ้านน้ำไข่บ้านนาซ้ายบ้านหมู่5บ้านห้วยม่วงบ้านสันติสุขหมู่7ตำบลแสงทอง บอกว่าน้ำป่าไหลหลากสร้างความเสียหาย กับผู้สื่อข่าวส่วนหนึ่งเข้าไปแล้วก็มีนปค31นะครับที่เข้าไปช่วยเหลือลุงทหารม.10แล้วก็ ช่วงขวายๆมีท่านนายกองค์การอาหารส่วนจังหวัดน่านพร้อมกับประธานสมาพันธ์คุณณรงค์นำน้ำกินเนี่ยเข้าไปแจกจ่าย แต่ยังบอกเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปแหมรอบหนึ่ง แล้วก็วันนี้ประมาณเกือบ7 โมงก็ได้พอข่าว ตั้งจอง3นะครับก็จะเป็นภาพของ ส่งเข้าไป นะครับผมได้เฝ้า พอระดับน้ำแล้วก็ความแขวนตังแต่ว่าในเขตเทศบาลนายกเทศมนตรีก็ได้ให้เจ้าที่ออกตรวจตั้งแต่เจ้าแล้วก็ปิดนะครับท่านเองก็ออกตรวจแล้วก็ปิดฝาต่อระบายน้ำกระสูบน้ำออก พอภาพรวมนะครับ หนังสือพิมพ์16 11จังหวัดที่เกิดปัญหาแบบเนี้ย สำหรับเมื่อกี้สรยุทธ์ก็อู้ว่าหน้าในครั้งที่5แล้ว เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็เฝ้าว่า มันจะเกิดขึ้นแห่งบ่ได้ มันจะมาแห่งบ่ได้ความช่วยเหลือต่างๆมาเขาจะเป็นจะได้พ่อง ตอนเจ้าตะบ้านเหมือนกันครับก็มี คนที่ฮักกันได้ โทรศัพท์มาบอกว่าเนี่ยตางเข้าบ้านห้วยไหดินมันถล่มเห็นละ มันน่าเป็นห่วง ผมก็ได้เข้า Facebook แต่คืนนี้ขออนุญาตนะครับอู้กับผู้ว่าผมได้ท่านบอกมาเถอะกับผมได้เรียกว่าท่านครับ ขอความกรุณาไปพอตังเข้าบ้านห้วยไหกำ ดินสไลด์และก็มันทับรอบสองสงสารอบต.ไปพอได้ผมแล้วท่านก็ตอบมาว่าวันนี้วันที่8จะให้เจ้าที่เข้าไปพอกราบขอบคุณอย่างสูงครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านบางทีประโยชน์ผมก็ส่งไป วันวานนี่เป็นวันที่เขาบอกก็ต้องถ้าติดต่อไปได้คือใส่ไปใน Facebook ก็ นะครับก็ได้บอกท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าก็ตอบมาตอนลึกไปเปิดพอ ก็ขอบคุณครับ ท่านครับความเสียหายต่างๆนี่มันต้องช่วยกันในภาพรวมเขาไปพอแต่เจ้าเนี่ย หลายๆจังหวัดในภาคเหนือก็เกิดปัญหาแบบนี้ ก็ต้องแก้ไขกันอย่างยืนเหมือนคนอู้เรื่องแบบนี้ เรื่องป้าเหลียง ถูกต้องตอนนี้ต้องมีการทำต้องมีการแก้ไขให้เป็นภาพรวม ก็พยายามทำกันหลายๆอย่างไอ้ป้องกันก็ป้องกันไป ต้องช่วยกันหลากหลายแล้วครับเพราะอาจจะมารอหน่วยงานโดยเฉพาะ การปกครองนะครับกรมการปกครอง มาดูแลมันจะลำบาก ก็ยังหลายคนถามว่า สมาร์ทเนาะเว้ยลองถามมันสตางค์มาได้ผมว่าเรื่องกำลังส่งไปครับ ใจเย็น ก็ถึงบอกแล้วกันยาตุลาบ่แน่นะครับหับปากบ่ได้แต่ส่งเรื่องไปยังกระทรวงเรียบร้อยแล้วนะครับบังเอิญว่าเที่ยวนี้มันเจอกันหลายจังหวัดโดนกันหมดทั่วหน้าไม่ใช่โดนเฉพาะเมืองน่าน บางทีอ่านข่าวก็ยังน้อยใจเมืองน่านบ่มีพร้อมนะครับมีเริ่มจากแปลตั้งแต่แปรไป เนี่ย เมื่อกี้ก็เลยอู้เล่นกันขออนุญาตเอ่ยชื่อ คุณคมคายเพิ่นบอกว่า พี่ปุ้ยก็บอกพายุแห่ 7-8 แก่นเหมารถมากำเดียวแห่ บ่ต้องมายิบประหยัดเหมารถเมล์มาแอวมึงนั่นแล้วอู้จะนี่คือ จนป๊อบผวา หลายๆคนก็จะเป็นโรค ห้องไงโรคจิตนะครับเนาะหวั่นเกรงได้ยินเสียงพอหลังคาล่างๆฝนตกน้อยผวา ท่านครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน การน้ำท่วมเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราจะบ่เกิดความเสียหายผมว่าที่ผ่านมานี่นะครับทางหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยเฉพาะท้องถิ่นก็ต้องขอชื่นชมมีการเฝ้าระวังและก็เตือนกัน ท่านพี่น้องก็ต้องรับทราบกันอย่างนี้ว่าบ้านเฮามันเป็นจังนี้ นะครับ กว่าจะถึงสิงหากว่าจะแล้วนี่กับปุ่นปกติท่วม31สิงหา หลายครั้งที่ต่อกันยังบ่ถึงเทื่อ เนี่ยอูก็เล่นไปเหี่ยเอาเหมารถมากะเดียวกี่แก่นพายุ เหมารถมากำเดียวเหี่ย ท่วมก็ท่วมกำเดียวไปเหี่ยจะได้จบๆไป แต่จะได้ก็ตามครับ นะครับ สิ่งที่เราจะอู้กันต่อไปเนี่ย โลกมีการเปลี่ยนแปลงถูกนะครับ และก็มาเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวเข้าหา ส่วนหนึ่งก็ป้องกันส่วนหนึ่งก็ช่วยกันส่วนหนึ่งก็ให้กำลังใจกัน เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติ อาจจะมาผิดเถียงกันนั้น ก็ถึงพอแล้วครับมันจะเป็นโจกก็เป็นอะไรของใครก็แล้วแต่ ก็เลยต้องฝากไปยังท้องถิ่นต่างๆว่า บ่ได้ประมาทโดยเฉพาะพื้นที่ต่างๆที่ได้ประกาศไปก่อนหน้านี้ท่านผู้ว่าท่านเสนีก็ได้ประกาศท่านธวัชพิระป้องกันบรรเทาสาธารณภัยก็ได้ประกาศนายอำเภอก็ได้ประกาศนายกอบจ.ก็ได้ประกาศท้องถิ่นจังหวัดก็ได้ประกาศทุกคนประกาศเตือนกันเรียบร้อยว่า เพราะมันจะมีอยู่หันยางปลายปีเนี่ยไม่ได้ว่าฮือแขสักคนนะครับ ทั่วประเทศ มักจะมีการจัดงานไปดูงานไปศึกษาดูงานนอกพื้นที่มีการอบรมสัมมนาเพราะว่ามันปลายปี แต่ทำบดีลืมทำบดีละนะโดยเฉพาะผู้บริหารท้องถิ่นต่างๆเสาร์อาทิตย์ จะไปละ อบต.เทศบาลท่านพอแล้วสังเกตวันติดมาในเอ็นดูป่ะเนาะ เสาร์อาทิตย์เอาละฝนหน้ามาตาดตาดตาด วันว่าก็ยังอู้กับทีมงานของไฟป้องกันเทศบาลนั่งกันเนี่ย แต่นี่จะได้พักผ่อนนะ ต้องมาเฝ้าต้องมาระวังมันแปลกครับ เมืองน่านนี่ก็ดีอย่างเหมือนว่าวันหยุด น้ำจะมาปัญหามันจะเกิดกับวันหยุด พอสถิติเถอะท่านพอเถอะ แต่ครับ อยากจะให้ อยู่เฝ้าระวังกัน ปอก่อนย่างก่อนนะครับถ้าสมมติอบต.ได้มีเงินสะสมนะเก็บไว้ เพื่อเรื่องแบบนี้ จะได้แก้ไขปัญหาฉุกเฉินหันก็ พอตีแม่สามแลบ เฮามาได้กินข้าวมาหลายเปิ้นอู้สัมภาษณ์ เป็น10 วันสะพานพุทธก็จะเข้าไปถึง เกิดความเป็นห่วงเกิดอะไรอย่างขึ้นมัน กังวล บ่ใช่ว่าเฉพาะเมืองน่าน บ่อัน บ่ดีน้อยอกน้อยใจ นะครับฮือกำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็เฝ้าระวังให้ดีบ่ดีเผลอ ติดตามข่าวสารดีแม่นละครับบางคนบ่ชอบฟังข่าวเนี่ยพอถึงเวลา8 โมงปิดวิทยุเนี่ยจังปุ้ยมันจมนัก ท่านไปฟังเพลง ผมก็ได้ฝากพี่น้องสื่อมวลชนโดยเฉพาะที่เวลาจัดงานต่างนักจัดรายการจะเข้ามานะครับร่วมรับฟัง แฟนๆรายการของท่านนัก บางคนจัดเพลงผู้เป็นที่ชื่นชอบ ท่านก็ต้องอาศัยช่วงแบบนี้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบด้วยว่ามันจะมาเนอะแต่ว่าระมัดระวังเนอะ นะครับพื้นที่เสี่ยงภัยต่างต้องให้กำลังใจ พี่น้องดีเจแต่ละ สถานีทั้งหลายก็ต้องบอกกล่าวใจเวลาที่เขาฟังรายการของท่านนะ ส่วนหนึ่งแม่นครับสถานีต้องอยู่ด้วยการโฆษณาประชาสัมพันธ์แต่เอาข่าวสารนี้เข้าไปแทรก คือกับแฟนรายการได้ ระมัดระวังกันอย่างน้อยเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาบ่ให้เกิดความเสียหายมันหนักขึ้น นะครับโดยเฉพาะชีวิต ของคน นี่เมืองน่านกระโจกดีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ที่อื่นก็เจ้าหันเผาศพของ ที่สูญหายไป โอ้ดินดูกองบนหลวงกับจุดกันข้างห้วยนะครับ ก็ผมก็ต้องฝากบอกทุกท่านไปด้วยมัน ยังจะมาแหมหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่าง ก็อินดูเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยต้องลงไปช่วยแก้ไข เดี๋ยวเข้า กันยาแข่งเหือเดี๋ยวก็จะลืมกันละ แต่อย่างหนึ่งอยากจะบอกว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลง นะครับทำให้อะไรอย่างมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลา โดยเฉพาะพื้นที่บนตีสูง ตีน้ำดินมัน อิ่มน้ำเต็มที่แล้วมันจะ โปดกะไหลมากะก็ได้ บางพื้นที่ เกิดแล้วอาจจะเกิดขึ้นแหมบางพื้นที่ยังไม่ได้เกิดมันอาจจะเกิดขึ้นแหม ก็ต้องฝากไว้ด้วยเพราะเป็นห่วง หลายๆท่าน พอเวลามันเกิดเหตุแล้วก็เข้าไปจุดเลยว่าตันมันจ้ามันอย่างเนี้ย นะครับเดี๋ยวคุณชาลีจะเข้ามาในรายการแต่ว่าผมขึ้นไปดี สเกิน ก็สองแควอำเภอสองแคว นำภาพมาเดี๋ยวเบิ่นจะลงมาเล่าสู่กันฟัง ทาง สาธารณสุขเองก็เป็นห่วงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่จะตัวมา แล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตของพ่อพี่น้อง ที่สำคัญคือละอ่อนนักเรียนนะครับต้องไปเรียนหนังสือ นี่ก็อยากจะเสนอเหมือนกันว่า เอาเหมือนเปรียบสปป.ลาวเนี่ยเข้าพรรษานี่หยุดเหียน อยู่บ้านอยู่จ้องจ่วยพ่อแม่เนี่ยให้ยาน้ำจะดี น้ำท่วม บ่ต้องเป็นห่วงกัน เมษาก็ไล่มาให้มาเรียนหนังสือกันเนี่ย จะได้สบายใจ นะครับ <coughs> มาแล้วครับ <coughs> หลายๆคนเป็นห่วงลูกหลานไม่เรียนหนังสือสปป.ลาวนี่ หน้าฝนนี่หยุดครับ ช่วยพ่อแม่อย่าให้อย่านะน้ำท่วมน้ำหยังก็บ่ต้องกลัว ของเขาต้องมาโรงเรียนอยู่ นี่พออัน ปิดช่วง มีนาเมษาพฤษภามาไปเรียนซัมเมอร์เรียนต่างจังหวัดความจริงเรียนตอน ฮ้อนอันนี้ตอนฝนหยุดอยู่บ้านจะได้ช่วยกันจะได้ปลอดภัย หลายๆอย่าง นะครับก็เป็นสิ่งที่ผมกับบ่ฮู้เหมือนกันนะไปกึดอีเพราะว่าเป็นหลายคนว่าถามละโรงเรียนจะปิดก่อ ถ้ายังสมมติโรงเรียนสตรีศรีน่านเนี่ยใกล้น้ำนี่เป็นจะได้ผมว่ายน้ำขึ้นก่อ มัน จะมาให้มาได้ ทุกคนเกิดอาการกังวลและก็เครียดแต่ผมก็ได้ปลอบใจว่าท่านครับ ถ้ามีเหตุการณ์ แบบวันที่26 27 28มิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่ากรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย จะต้องเข้ามาจัดรายการและบอกกล่าวเล่าขานซึ่งกันและกัน ก็คือกำลังใจไว้ว่าต้องเฝ้าระวังเนาะแต่ว่าก็ต้องขอบคุณ ปีกันจนเตชะนั้นที่โทรศัพท์มาบอกแล้วก็หลายคนก็ว่า เอาละเน้อท่วมละเน้อให้ระวังเน้ออีนะครับ ขอบคุณอย่างสูงแต่เจอมันว่า ระดับน้ำในเขต เทศบาลแล้วก็ท่าตะวันนี่เป็นน้ำมาจากอำเภอสองแควนะครับเนาะ ไหลมาเส้นเดียวกับยังแคว้นเจียงกลางตุงจ้างเฉลิมพระเกียรติ อำเภอปัวตกน้อยๆบ่มีปัญหา แต่อย่างใดแล้วก็ตั้งสันติสุขบอกว่าน้ำว่านน้ำหยังก็บ่ใครนักแต่แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับพ่อพี่น้อง นะครับแล้วเดี๋ยวปีชลีเข้ามาถึงแล้วเราตะบ้าให้ฟังว่าเป็นจะได้ วันนี้ นะครับเดี๋ยวผม ถ้ามีโอกาสจะเดินทางไปกับ